ครับ สวัสดีวันศุกร์นะครับ ตอนเย็นๆเวลาประมาณบ่าย 3นะครับ ตอนนี้ ก็กำลังเตรียมจะขึ้นไม้เที่ยวสุดท้ายนะครับ วัน เที่ยวที่2ตอนเย็นนะครับ ก็วันหนึ่งก็วิ่งได้ประมาณ2เที่ยวนะครับ ก็จะลำบากสักหน่อยเพราะว่าภาพพื้นที่เนี่ยนะครับ ก็ดูประมาณนี้ครับ ก็นี้เป็นร่องล่าสุดที่ผมเข้านะครับ ก็คือเข้าไปเอาไม้ จะสังเกตว่า มันจะเป็นดินทรายนะครับ แล้วก็มันอมน้ำนะครับ ตอนนี้ฝนตกมาพายุเข้าชุดเมื่อกี้นี้ก็คือน้ำมันท่วมนะครับ มันจะมีน้ำอยู่ร่องนี้เข้าไม่ได้แน่นอนนะครับ ก็ที่พอจะเข้าได้ก็เป็นทางด้านหลังนะครับ ก็ วางแผนไว้ก็คือว่าจะใส่ ไม้ไปก่อนครึ่งเที่ยวนะครับ แล้วก็ให้หกล้อออกไปยืนข้างนอก แล้วเราก็จะได้ ใช้แมคโครวิ่งคีบทอยไปใส่ ที่เลนตรงนู้นครับ เลนลายนอนตรงนู้นนะครับ เพราะว่าที่มันจะแข็งนะครับ จะแข็งกว่าตรงนี้นะครับ ก็คือถ้าใส่เต็มแล้วรถจะออกไม่ไหวนะครับ มันจะจม ก็ขายมาได้ น่าจะประมาณสัก10 วันได้ครับ ก็ได้อยู่ประมาณ120 ตันนะครับ120 กว่าตันนี่แหละ ถอยตามรอยแมคโครมาเลย มาตามรอยแมคโครเนี่ย ไม่งั้นถ้าทอยล้วนๆเนี่ยมันจะช้านะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งตัดร่องยูคานะครับ ก็พอดีช่วงนี้มันจะเป็นช่วงว่างที่ไม่มียูคาพอดีนะครับ ก็พอจะให้หกล้อถอยเข้ามาได้นะครับ โอ้พอ เดี๋ยวใส่ครึ่งเที่ยว ก็ หลังจากใส่ได้ประมาณครึ่งเที่ยวกว่าๆนะครับ ผมก็จะให้หกล้อวิ่งออกมา ตั้งลำอยู่ในเลนทางตรงที่ค่อนข้างจะแข็งครับ แล้วก็ใช้แมคโครวิ่งไปคีบมาใส่เอานะครับ อีกประมาณไม่ถึงครึ่งเที่ยวนะครับ เพราะว่าถ้าเราใส่เต็มเลยหกล้อมันจะออกไม่ได้นะครับ จะจม ลำพังแมคโครวิ่งก็เกือบจมนะครับร่องนี้ ก็เนื่องจากฝนตกพายุชุดเมื่อกี้นะครับ ก็เลย ทำให้พื้นที่มันจะหล่มนะครับ ก็เลยให้ทำงานลำบากนะครับ ก็ แต่เราลำบากเราก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าเรามีงานอื่นรออยู่นะครับ ก็คือต้องรีบเร่งนะครับ เพราะว่าก็จะมีวิ่งดินแล้วก็มีขุดสระแล้วก็มีขุดต่อยูคานะครับ งานเรา เสร็จนี่เราก็จะไปวิ่งดินต่อนะครับ ก็คือ ก็กะไว้ประมาณสัก3วันนะไม่น่าจะเกิน4วันนะครับน่าจะเสร็จ ถ้าฝนไม่ตกลงมาอีกนะครับ ก็คือถ้าฝนตกมาอีกนี่คือจบเลยเพราะว่ายูคาที่เหลือมันเหลือแต่ด้านในสุดนะครับ ก็คือมันคง เข้าเอาไม่ได้นะครับจะแมคโครทอยก็ทอยไม่ไหวนะครับมันยาวเกือบ300เมตรนะครับพื้นที่ ก็คงไม่คุ้มค่าน้ำมันก็คงต้องหยุดก่อนนะครับถ้าฝนตก ภาวนาให้ฝนไม่ตกแล้วกันนะครับ จะได้เร่งให้มันเสร็จจะได้ไปทำงานอื่นต่อนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ ใส่เต็มพอดีนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่ตันนะครับเที่ยวนี้ ก็ไม้ตรงนู้นไม่พอนะครับแล้วก็เลยได้มาวิ่งเอาในซอยนี้อีกนะครับ ใส่อีก2คีบนะครับก็ เต็มปิดเลย ก็ ไม่แน่ใจว่าจะได้กี่ตันนะครับเที่ยวนี้ ที่กะไว้ก็อยู่ประมาณ7ตันกว่าๆถึง8ตันนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกที ผมว่าน่าจะได้นะเนี่ย8ตัน7ตันกว่า7ตันไปปลายถึง8ตันต้นๆนะครับ ใส่เยอะไม่ได้เลยว่ากระบะมันอ้านะครับปกติมันต้องมีโซ่ไว้ดึงหลักเข้าหากันนะครับถ้าใส่เยอะกว่านี้ก็กระบะมันแบะนะครับ ก็ออกจากแปลงไม่ไหวด้วยนะครับ มันต้อง จอดบนถนนแล้วก็ให้แมคโคร คีบมาใส่นะครับ ก็ในแปลงมันที่มันหล่มนะครับ ก็จะลำบาก ก็ ขายมาได้ประมาณ120ตันแล้วครับตอนนี้ยังไม่นับรวมวันนี้ วันนี้น่าจะได้อีก10ประมาณ10กว่าตัน13 ถึง 14ตันนะครับ2เที่ยว ก็เดี๋ยวผมจะได้มาลงคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่า จบแล้ว มันจะได้กี่ตันนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะถึง200ตันหรือเปล่าครับแต่ผมมองดูแล้วไม่น่าจะถึงนะครับ ก็ เหลืออีกไม่เยอะนะครับ ก็ถ้าตัดต้นดูใส่ด้วยน่าจะถึงนะครับ200ตัน ลำพังยูคาไม่น่าจะถึงมองดูแล้ว แต่ก็มินๆนะครับ ผมว่าน่าจะมินๆ ก็เหลืออีกประมาณสักน่าจะ3วัน 3 ถึง 4วันนะครับเสร็จ ก็ น่าจะเหลืออยู่ สัก60กว่าตันนี่แหละก็สูสีครับผมว่า200ตันนี่สูสีอยู่แต่คงไม่เกินนะครับ แต่ก็ขาดก็ไม่น่าจะขาดเยอะ เดี๋ยวจะมาสรุปให้ดูอีกทีนะครับ ก็สังเกตว่ามันมีไม้อื่นเยอะนะครับมันไม่ได้มีแต่ยูคา มันมีพวกกระถินพวก ไม้อื่นน่ะ ที่เนี่ยอย่างเวิ้งเนี่ยหายไปเป็นงานเลยคือไม่มียูคานะครับ แล้วก็พวกนี้ก็ไม้อื่นเยอะ ก็เป็นแปลงแรกนะครับที่ผมได้ลองเหมาดู ถ้าไม่ขาดทุนก็ดีไปนะครับ ก็เดี๋ยวแปลงหน้าค่อยว่ากันใหม่นะครับ